สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะ ก็เช้านี้วันที่ 27 นะฮะอาทิตย์ที่ 27 นะครับ อากาศก็เย็นนะฮะวันนี้ เย็นดีเหมือนกันนะฮะ ไม่หนาวครับไม่หนาวเย็นสบายครับ มาดูผลเมื่อวานนะหนูนาเดินจากบ้าน เมื่อวานเลขที่ออกนะออกตัวเดียวกันกับวันที่ 25 เลยนะ287 91อันนี้ออก28736นะครับ8กับ7มา2ตัวเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นตัวเดิมนะครับ มาดูฝั่ง สุดเก่านะเข้าฝั่งขวานะครับ วิ่งบนเลข7หมายล่างไม่เข้าแล้วก็อันนี้หลุดไปนะ รูดล่างก็เลข6นะฮะ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับวิ่งรูดนะ เข้าที่เลข2ครับ2กับ3 6 2 6 2นะฮะ ไม่คู่กันนะครับคนละฝั่งนะครับ โอเคไปดูผลเข้าหลุดกันนะครับ ช่วงนี้แถวนี้เงียบแล้วนะฮะคนเดินทางไปต่างจังหวัดหมดแล้ว ไล่ที่น้อยพิเศษก่อนนะ2 7 4 2 3นะครับ2 3ตรงนี้นะฮะ2 3ตรงนี้7 4เนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยไม่มีนะครับ2 8 7 3 6นะครับสำหรับน้อยปกตินะ8 7 3 6อยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้เลย82051นะสำหรับนอย VIP นะครับ820เข้าตรงนี้อีกนะครับประหยัด2นะ วันเราให้ใจไปที่6 9 6 4 2 2 6เยอะ ก็คาดเคลื่อนไปนิดนึงนะฮะ20 26มันออกตัวเดิมเนาะ ส่วนชุดนี้ก็ เข้าตรงนี้ไปนะครับ47 74อันนี้มา46โอเคครับเดี๋ยวไปดูไปหาของวันนี้กันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอเลขตัวเดิมก็น่าจะมาแนวเดิมนะแต่ว่าไม่น่าพลาดครับวันนี้ดูแล้ว มาเลขเดิมแบบเดิม มันต้องมาวันนี้แหละเลขตองนะฮะ นี่เป็น22เหมือนเดิมนะครับ เลขเดิมเลยนะครับ ลอกมาเลยฮะ156นะ15ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ เป็น61นะครับ เลขเดิมนะครับ อันนี้ก็เลขเดิม <laughs> เลขเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนข้างล่างนี่เป็นเลขใหม่นะฮะ60 69 51แล้วก็41ระวัง เหมือนเดิมนะครับ22 66 11นะครับสำหรับเลขเบิ้ลนะฮะ ไปดูหมายล่างนะครับก็จะเหมือนเดิมอีกนะครับ8 9 2 4 6นะครับ8 9 8 2 8 4 8 6 9 2 9 4 9 6 2 4 2 6 แล้วก็46นะฮะ ทางด่วนก็58 59 52 54และก็56นะครับ ตัวชนนะฮะ24เหมือนเดิม22 21 20 81 71 63ไม่มี62 26นะฮะ61 60 69นะครับ69 96นะครับ51 41ก็จะได้เหมือนเดิมอีกนะครับ24 26แล้วก็96นะครับ จะแตกต่างกันก็อยู่ตรงนี้นะครับ พระเอกนะฮะ อันนี้เป็น7 9อันนี้เป็น9 0 7 9 0นะครับ7ตึ๊บ9 9 9 0ไม่มีนะครับ ชนในเลข5ไม่มา เลข8เลข9ไปแล้วเลข2เลข4แล้วก็เลข6นะครับ7 8เลข1 2 4นะอันนี้ที่ไม่ชนนะฮะ ก็แตกต่างอยู่นะเพราะว่าเมื่อวาน 95 เป็นตัวนำเป็นพระเอกนะครับ แต่วันนี้ไม่มีพระเอกนะครับ เป็นสองฝั่งนี้นะ79 78 72 74นะครับ 98 92 94นะฮะ 82 84แล้วก็24นะครับ เอาดูตัว ชนนะฮะ 79 97มีไหมไม่มีนะฮะ78 87ไม่มี72ไม่มา74ไม่มี นะครับ98 89มีนะฮะ92นะฮะ94นะครับ82นะครับ84นะฮะ แล้วก็24นะครับ นี่24มาอยู่ตรงนี้นะครับ26แล้วก็96ตามลงมานะฮะ เอาดูวิ่งนะทีนี้วิ่ง เลข1มี1 2เลข8มี1 2 3 1 2 3 4นะครับ เลข6 1 2 3 4เลข0 1 2 3 4เลข9หายไปนะครับ860 860นะฮะ ถ้ามาแนวเลข0นะ มาแนวเลข0ก็จะเป็น80นะครับ ตรงนี้เลยนะประหยัด1นี่นะครับ นะ น่าจะประมาณนี้แหละครับก็ <coughs> คิดว่าแตกต่างไหม8 7ถ้ามี8นะ8 7เมื่อวานอาจจะหลงมา86อีกก็ได้นะ เขียนไปเขียนมาก็จะเยอะเกินนะ2 4 6ตัวนะฮะ มันมาชุดนี้แบบนี้นะเรา ชอบอยู่นะครับชุดนี้เนี่ย86 80 60นะครับ806นี่ครับ860นะฮะ นะหรือว่า3ตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะฮะ วันอาทิตย์ก็ หลายท่านหยุดไปแล้วครับหลายท่านยังทำงานอยู่นะครับ ก็ดูกันไปนะครับ โอเคครับคลิปนี้ ลาไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวทิ้งหน้าจอไว้สักครู่นะฮะ มาเว้นวันนะแถวนี้ แถวขวานะครับ รู้สึกแถวซ้ายจะเดินทางได้ดีอยู่นะครับช่วงนี้ แถวซ้ายนะฮะ นับติดทุกวันเลยนะ นี่ครับ นี่หลุด นี่หลุด หลุด2มากสุดหลุด2อันนี้หลุด นี่หลุดหลุด2หลุด3มากสุดก็หลุด3หลุด3นะครับมากสุดนะ โอเค น่าติดตามต่อนะครับ24นี่แหละ24 20